ไปตรงนี้
มะเขือเทศ เดี๋ยวป้าเอาให้
ไม่มี ครูฮิสตอรี่ยังบอกเลยว่าสมัยก่อนถ้าคนจะเขียนเลขเลขล้านต้อง A A A
เก่งมากกันใกล้หมดแล้ว
โคตรมั่ว
มะเขือเทศก็กิน
ข้าวไก่ทอดนะแต่ว่า
ตามต่อด้วยทุเรียนนะคะ ตั้งแต่มากันก็ยังไม่ได้หยุดปากเลยนะคะ กินสารพัดสารเพ
อืมอร่อยมากเดี๋ยวพี่จะกินอีกชิ้นเนี่ย
โอ้โห
โอ้โห พุงใหญ่นะคะ ไปไปหาแม่ หาแม่ดี โอ้โหนี่พุงเหรออะไรเนี่ย พุงเหรอเนี่ยนี่พุงเหรออะไรเนี่ยฮะ